zhaolusi กลับมาแล้วค่ะ เผือกหม้อใหญ่มาเสิร์ฟแล้วค่ะ ล่าสุดเนี่ยนะคะในอจของ zhaolusi นะคะได้มีการเคลื่อนไหวค่ะเป็นโพสต์นะคะที่เป็นรูปภาพของ zhaolusi นะคะซึ่งน้องเนี่ยนะคะก็คือกลับมาเคลื่อนไหวแล้วแล้วเอาจริงๆภาพแต่ละภาพที่น้องลงนะคะก็บอกเลยว่าน้องสดใสมากๆเลยนะคะและที่สำคัญก็คือตอนนี้เหมือนน้องจะหายป่วยสุขภาพกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะส่วนเรื่องสภาพจิตใจเนาะก็ต้องให้เวลาเป็นเรื่องของการเยียวยาต่อไปนั่นเองนะคะแต่ว่าตอนนี้คือทุกคนนะคะแฟนคลับก็คือต่างดีใจกันมากเพราะว่านี่ค่ะเป็นภาพล่าสุดของน้องนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีอีกหลายๆภาพเลยด้วย นี่นะคะก็เป็นอีกภาพหนึ่งค่ะที่แบบแต่ละคนก็เห็นนะคะว่าน้องเนี่ยมีการจับมีการอะไรที่แบบว่าเป็นปกติแล้วนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะและในวันที่ 25 นี้นั่นเองนะคะน้องก็จะมีการออกงานด้วยนะคะแต่ว่าความน่ารักแล้วก็แสนดีของ zhaolusi ยังไม่หมดนะคะเพราะว่าวันที่ 24 เนี่ยนะคะน้องได้ออกมาเลี้ยงข้าวแฟนคลับนะ100 คนเพราะว่าแฟนคลับเหล่านี้นะคะเป็นแฟนคลับที่เหมือนกับว่าเป็น top spender เนาะที่แบบตอนนั้นเนี่ยเป็นผู้โชคดีที่ได้มาร่วมงานน้องแต่ว่างานน้องเนี่ยต้องถูกเลื่อนออกไปนะคะเพราะว่าตอนนั้นน้องป่วยนั่นเองนะคะล่าสุดน้องก็เลยเหมือนกับว่าเลี้ยงอาหารนะคะจำนวน100 คนนะคะเป็นการตอบแทนค่ะเพราะว่าบางคนอาจจะมีการเลื่อน flight ต่างๆเลื่อนที่พักจองที่พักมาแล้วจองตั๋วเครื่องบินมาแล้วนะคะน้องก็อยากจะตอบแทนกลับคืนให้กับแฟนคลับนะคะหรือว่าเราคือลูลี่นั่นเองนะคะโอ้โหก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นความสดใสของน้องที่น้องกลับมาอัพอจออีกครั้งหนึ่งนะคะก็มารอดูกันค่ะว่าวันที่ 25 นี้นะคะน้องเนี่ยจะแต่งตัวแบบไหนแล้วน้องจะออกมาพูดกับเรื่องราวนี้อะไรยังไงบ้างนะคะก็ส่งกำลังใจให้ zhaolusi ไปด้วยกันนะคะ มาส่งกำลังใจให้ zhaolusi ได้ตรงนี้นะคะตรงคอมเมนต์ตรงนี้เลยนะ ได้เลย จ้ะ บ๊ายบาย